สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel ทุกคนผมจะพาทุกคนมาย้อน ตำนานนะครับของแม่ค้า ชาวกัมพูชานะครับนะที่ ก่อนหน้านี้นะก็จะเป็นนักข่าวของไทยนะที่ได้ไปสัมภาษณ์คนงานกัมพูชานะครับแล้วก็ทางแม่ค้าชาวกัมพูชาเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็ได้ ลั่นวาจาแล้วนะครับว่า จะไม่ขอกลับมาไทยอีกนะครับนะบอกว่าที่นู่นน่ะเขามีงานให้ทำแล้ว นะมีสวัสดิการ <laughs> มีงานรองรับ นะเงินก็ เพิ่มค่าแรงให้ นะครับก็คือ เขาโอเคกับสิ่งที่ ผู้นำเขาพูดนะครับ นะมีมาตรการออกมาว่าจะ สนับสนุนแรงงานชาวกัมพูชาที่กลับมาจากประเทศไทยนะครับโอเคทุกคนครับเรามาเราไปย้อนตำนาน ของแม่ค้า ชาวกัมพูชาคนนี้เลยนะครับว่าเขาได้พูดว่ายังไงบ้าง ไปชมกันครับ
หนูไม่เครียด
เพราะว่า
ก็ไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าเราข้ามไปฝั่งนู้นเราก็มีงานทำฝั่งนู้นเขาหางานให้เราทำหมดเรียบร้อยสมมติแต่ค่ะพวกนี้เขาเปิดด่านปุ๊บเขาจะข้ามได้เขาก็ต้องจัดงานให้ทำอยู่แล้วอยู่นี่เราก็ต้องเสียวีซ่า
อืม อืม
ถ้าจริงๆอ่ะเข้ามาฝั่งไทยเขาต่างชาติเหมือนพวกหนูอ่ะต้องมีวีซ่าเสียรายงานทำงานด้วยเสียทุกอย่างไม่ใช่อยู่ฟรีแต่ถ้าหนูทำงานอยู่ฟังที่บ้านหนูอ่ะไม่ได้เสียอะไรเลย
อืม อืมไม่ได้เสีย
คือได้เงินทำงานรายงานวันสี่ห้าร้อยก็ได้แบบ เราก็เหลือเรากินเสร็จเราผัดหรือว่าเราใช้จ่ายเสร็จเรียบร้อยเราก็เหลือสองสามร้อยก็โอเคอยู่
ที่จะข้ามไม่ได้ พี่จะข้ามกลับไปไหม
กลับ
แล้วจะข้ามกลับมาอีกไหม
น่าจะไม่มาแล้วเพราะว่าที่นู่นมีงานทำไม่รู้จะกลับมาทำไม
อืม
อันนี้พูดจริงนะไม่รู้จะกลับมาทำไม
ไม่ได้
พูดจริงนะ
ไม่ได้โกรธก็เอาพูดจริงคือปกติมาช่วงโควิดหนูก็อยู่ฝั่งนู้น
นะ เขาไม่เครียด ก็ฝั่งโน้น เขามีงานทำอยู่แล้วมีงานรองรับอยู่แล้วเห็นไหมครับ ก็ก่อนหน้านี้ครับ ท่านฮุนเนี่ยมีมาตรการ นะ ที่จะช่วยเหลือแรงงานชาวกัมพูชา ฮะ เอผมเคย บันทึกไว้อยู่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามาตรการตอนนั้นนะท่านฮุนเนี่ยมีมาตรการอะไรบ้าง นะครับนี่ครับทุกคนครับ นะนี่ก็คือมาตรการของท่านฮุนเนี่ย ที่ได้ ให้สัมภาษณ์นะกับสำนักข่าวของบ้านเขานะครับทุกคนนี่ก็คือ สรุปมาตรการช่วยเหลือแรงงาน แรงงานกัมพูชานะครับจากไทยนะครับที่กลับบ้าน นะครับเรามาฟังนะครับ เขาบอกว่าหนึ่งครับจะมีข้าวสารห้ากิโลให้ฟรี สองครับเขาจะพักหนี้หนึ่งเดือน นะ มาตรการที่สามเนี่ย ทางฮุนเซนเนี่ยเขาจะ ค่าแรงขั้นต่ำนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เรียวก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าแรงขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เขมรอยู่ไทยได้เท่าไหร่สี่ร้อย ห้าร้อย ต่างกันยิบนะ มาตรการที่สี่นะครับเขาจะมีรถรับ ส่งนะครับที่ชายแดนให้ฟรีไม่เสียตังค์นะครับฟรีนะครับมารับที่ชายแดนเลยนะ มาตรการที่ห้านะเขาบอกว่า ผู้ชายเนี่ย บังคับให้เข้าร่วมกองทัพ ผู้ชายนะครับบังคับให้เข้าร่วมกองทัพนะหก หางานให้นะครับงานก่อสร้างที่คลองฟูนันเตโชนะหางานให้นะครับเขาจะหางานให้แล้วขึ้นค่าแรงให้นะครับ เจ็ดนะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับ ก็จีนเนี่ยพร้อมรับไปทำงานที่ ประเทศจีนนะ นี่คือมาตรการ นะ ที่ สรุปมาตรการช่วยเหลือแรงงานจากไทยของ ฮุนเซนนะครับก็จะประมาณนี้ นะ เฮ้ยงงมากๆนะเขาบอกว่าผู้หญิงสวยเนี่ย ไปทำงานที่จีน นะ คือแล้วก็ค่าแรงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าขนมลูกเนี่ย หนึ่งคนเนี่ยก็ยังไม่พอห้าสิบบาท นะครับ ฮะ จากค่าแรงสี่ร้อย ห้าร้อยกว่าอยู่ที่ไทยกลับไปที่กัมพูชาเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็แถมถูกบังคับให้ อ่าเข้าทหารเกณฑ์ทหารอีกนะครับ ข้าวสาร ข้าวสารอะไรนะ ข้าวสารห้ากิโลฟรี เอาพูดถึงเรื่องแรงงานดีกว่า นะครับ เรามาดูความจริง นะครับว่าปัจจุบันมันเป็นยังไง ไปชมกันครับ นี่ครับ ปัจจุบัน หนีเข้ามา ทุกวี่ทุกวัน
มามามาเข้ามา
ไป
เอาจริงเจ้าหน้าที่เราก็จับทุกวี่ทุกวันเลยทั้งเช้าทั้งดึกทั้งเย็นทั้งบ่ายทั้งเที่ยงคือทุกวันเลยนะครับ อ่ะเจ้าหน้าที่เนี่ย นะครับนี่ก็ลักลอบเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับครึ่งร้อยเลยนะครับ ที่ลักลอบเข้ามาเนี่ย นะที่เข้ามาก็คือ ไม่มีงานทำ นี่คือ มาตรการ ที่ เขาเขาเรียกว่าหลอกนะหลอกชาวบ้านตัวเองเนี่ยกลับบ้านเพื่อที่เอาไปเกณฑ์ทหาร นะครับเอาไปสู้กับคนไทย นะครับนี่เขาหลอกประชาชนของตัวเอง ผมก็อยากรู้ว่า แม่ค้า ที่เขาบอกว่า เขาจะไม่กลับไทยนะครับทุกคน ที่เขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไทยผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ยเขาทำงานอะไรเหรอ เขาได้งานทำหรือยัง ป่านนี้เขาคงแบบ หัวเสียแล้วมั้งครับว่าอืม กูลั่นวาจาสักขนาดนั้นว่าจะไม่กลับไทยยังไงก็จะไม่กลับเพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะเขามีงานให้ทำอยู่แล้วเขามีงานรองรับอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างอยู่ที่ไทยนะก็เสียวีซ่าเสียอะไรเสียนั่นเสียนี่อยู่ที่ประเทศตัวเอง ฟรีนะครับเขาก็มีงานให้ทำด้วย นี่คือปัจจุบัน พากันแห่เข้ามาทุกวี่ทุกวัน จนจะไม่มีที่ขังอยู่แล้วเนี่ย นี่ทุกคน นะ โอเคทุกคน มาดูนะครับ อ่ะมาดูอีกคลิปหนึ่ง
กองกำลังบูรพาครับ รวบแรงงานชาวเขมรได้ครึ่งร้อยครับ เดินเท้าลัดเลาะ เข้ามา โดยเสียค่านายหน้าคนละห้าถึงหกพันบาทนะครับ
ห้าถึงหกพันบาทเลย
บอกว่าที่กัมพูชาในอดอยากบาแห้งไม่มีรายได้อะไรเลยนะครับเลยต้องมาลักลอบเข้าประเทศไทย
รวยจัด
ส่วนไอ้ผู้นำมานี่ วิ่งหนีไม่ได้ครับจับได้แต่พวกชาวบ้านนี่แหละครับ ซึ่งระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมานะครับ กองกำลังบูรพาก็ จับไปถึง เกือบร้อยครั้งแล้วครับรวบคนงานต่างด้าวได้ถึง สามร้อยกว่าคนครับ แสดงว่าเข้ามากันที่นี่ถือว่าหลายวันกันเลยทีเดียวนะครับ ดูคลิปกันครับ
แล้วป้า แล้วแล้วไปทำงานที่ฝั่งฝั่งไทยแล้วคนไทยเป็นยังไงบ้าง
คนไทยเขาเป็นคนดีใจดี จ้า
เอาคนไทยใจดี
ป้าเคยมาทำงานเมืองไทยเนี่ยคนเวลาเวลาไม่มีข้าวกินไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีเสื้อผ้าอะไรเขาไทยคนไทยเป็นคนใจดีจ้าแล้วไม่มีตังไม่มีตังค่ารถค่าอะไรเขาก็ให้นะจ้าซื้อผ้าอะไรเขาก็ให้
อ๋อ
จริง คนไทยก็เป็นคนใจดีมีมาทำงานเมืองไทยไงไอมีเงินเลี้ยงลูก ธนาคาร
ส่งธนาคาร
จ้า ถ้าอยู่กัมพูชาไม่มีกินเลย
แล้วอยู่อยู่โน่นไม่มีงานทำเหรอ
มีแต่ค่าแรงมันถูกจ้าค่าแรงมันถูก
ค่าแรงมันถูก ทางทางไทยได้ค่าแรงเยอะกว่า
จ้า
แล้วก็ใจดีด้วย
จ้าเลยค่ะเลยป้าเนี่ยอายุเยอะเลยเขาไม่เอาเขาไม่รับ
อ๋อทางโน้นนะ
จ้า
เลยมาทางไทย
จ้าแล้วไม่รู้จะทำยังไงมีแต่ตัดสินใจมาทางไทยอีก
ตัดสินใจมาฝั่งไทยอีก นี่คือ สิ่งที่ เห็นในปัจจุบัน นะครับของแรงงานชาวกัมพูชา นะ เป็นไงทุกคน นี่แหละ เชื่อผู้นำ นะครับเชื่อผู้นำ แห่กันมาทะลักเข้ามา ไม่มีงานทำไม่มีรายได้ อดข้าวอดน้ำ นะอดข้าวอดน้ำ มีลูกมีอะไร อ่ะ อยู่ไม่ได้ครับ ไม่มีเงิน ห้าพันหกพัน คนละห้าพันหกพันเลยเหรอโอ้โห ทำไมเขาแบบ ยอมขนาดนี้นะห้าพันหกพัน สุดยอด ก็รวยอยู่นะ ทำงานกว่าจะได้นะห้าพันหกพัน อันนี้เอาไปจ่ายค่าหัว เพื่อลักลอบเข้ามาที่ไทย คนไทยใจดี คนไทยใจดี หัวจะปวด โอเคทุกคนมา เดี๋ยวเราลองมาฟัง คอมเมนต์ของชาวโซเชียลดู ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงนะครับ เรามาฟังคนนี้เขาบอกว่า หมดเวลา หมดเวลาใจดีกับศัตรูแล้ว ทำดีแค่ไหน ก็ไม่สำนึกบุญคุณ จริงๆแหมตอน เขาให้กลับประเทศนะโอ้โห พูดอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดอย่างนี้ผมเชื่อเลยเนี่ย คนที่พูดเนี่ยมีเยอะอยู่ในที่ลักลอบเข้ามาแล้วโดนจับ มีแน่นอนครับ นะเก่งไงช่วงนั้นเก่งไง เห็นผู้นำมีมาตรการช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้กลับมาคิดว่าจะมีงานทำนะก็เลยแบบจะอวดเก่งหน่อยโอ้ต่อไปคงไม่กลับมาไทยแล้วแหละเหมือนแม่ค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับนั่นแหละที่กัมพูชามีงานทำมีอะไรไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยมีงานรองรับ ผลสุดท้าย โดนหลอกนะอยากรู้เหมือนกันว่าแม่ค้าคนนั้นน่ะเขาตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ หรือหนีเข้ามาไทยแล้ว เราฟังคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้เขาบอกว่า ถึงรอถึงรอดหูรอดตาเข้ามาได้ถ้าเราไม่รับทำงานก็ไม่สำเร็จ อืมนะ คอมเมนต์ต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าต้องให้รัฐบาลเขาแก้ปัญหาเองค่ะไม่ใช่ให้คนไทยแก้ปัญหาให้กลับไปเลยค่ะ รัฐรัฐบาลเขาอ่ะ เขาก็มีมาตรการอยู่แต่แก้ปัญหาไม่ได้ตอนนี้เศรษฐกิจก็ตกเขาจะเอาที่ไหนมาแก้ครับ รัฐบาล ท่านฮุนเซนอ่ะ ปอยเปตเขาอ่ะ มันพังแล้วเขาไม่มีเงินเข้าแล้วตอนนี้ ส่วนมากเงินของรัฐบาลของฮุนเซนเนี่ย เขาก็มาจากปอยเปตไง นะตอนนี้ เศรษฐกิจก็เริ่มพังแล้ว นะครับเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีแล้วประชาชนก็แห่ทะลักเข้ามาประเทศไทยกันหมดแล้วนะครับก็โดนจับทุกวัน นะครับ อดอยากทำไมมีเงินมาจ่ายค่านายหน้าตั้งหัวละห้าพันทุกคนถามจริงอดอยากจริงหรือเปล่านะคนที่ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าสงสารยังไงก็ส่งเข้าส่งเขากลับประเทศเขาก่อน นะไว้ให้เหตุเหตุการณ์สงบจริงๆเมื่อไหร่ค่อยมาพิจารณากันใหม่ อย่าให้ความใจดีของเราเปิดโอกาสให้เขามาทำร้ายเราอีกรอบนะ ไม่มีการเปิดโอกาสให้แล้วครับเพราะว่าตอนเนี้ยเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ให้เข้าเลย นะครับโดนจับทุกรายนะครับ นะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าไม่คบแล้วกลับไปเถอะ นะ คนที่กัมพูชาที่ทำงานที่ไทยที่ไม่ได้ โดนฮุนเซนหลอกเขาก็ทำงานปกติของเขานะครับแต่ถ้ามีคนกัมพูชาเนี่ย เขาสามารถลักลอบเข้าไปได้คนสองคนนะครับผมเชื่อเลยว่า เขาก็คงรู้แหละนะครับเจ้านายเขาคงรู้แหละว่าหนีมาใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าน่าจะมีชื่อ นะทางบริษัททางโรงงานอะไรน่าจะมีชื่ออยู่ว่าคนที่อยากจะกลับประเทศเขาเนี่ยคนนี้คนนี้ นะ ขออย่าให้ใจดีแล้วกันนะครับ ความคิดต่อมาครับคนนี้เขาว่า ไว้ใจไม่ได้ชาวบ้านแหละตัวดีจริงๆเห็นไหมล่ะ ที่บ้านหนองจานเหรอโอ้โห เก่งกันยังแหละ อ่ะเก่งกันจัง ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ไม่คบไม่เอา เลิกตัดสัมพันธ์ค่ะ คบไม่ได้ นะคบไม่ได้ไม่ขอคบแล้วพอพอ ไม่เอาไว้ใจไม่ได้แล้วสำหรับคนกัมพูชา นะครับความคิดต่อมานะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าใจดีไม่ได้แล้วนะพอได้แล้วคนที่ไม่รู้คุณคน คุณเนรคุณคนใจดีไม่ได้แล้วตัดไปเลยฮะอย่าเอาความน่าสงสาร มาใช้กับคนไทยนะครับเห็นว่าคนไทยเนี่ยใจดีขี้สงสาร แหนก็จะเอาแบบนี้แหละมาทำให้ไอ้ คนไทยเนี่ยเห็นอกเห็นใจ นะครับ นะเมื่อก่อนนี่อาจจะเออช่วยช่วยได้อ่าถ้ามาถูกต้องตามกฎหมาย นะครับแต่ถ้าลักลอบมาแบบนี้คือคุณมาผิดกฎหมายคุณต้อง ถอยกลับ นะครับถอยกลับ นะ นี่คือ ที่จับได้นะครับ ผมว่ายังมีที่จับไม่ได้อีกนะที่สามารถเข้ามาได้ นะคุณเชื่องั้นไหมจริงผมก็คิดว่างั้นแหละ นะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าแจ้งรัฐบาลตกลงกันก่อนแบบสันติวิธีเขตใครเขตมันถ้าจะมาต้องขออนุญาตถูกต้อง อันนี้ก็จริงนะครับนะ แต่ก็ต้องพิจารณาด้วยนะสมควรหรือเปล่า ให้เขาเข้ามานะสมควรไหมเพราะว่าเหตุการณ์ตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่ นะครับยังมียังมีเหตุการณ์ อันนี้อยู่นะครับนะ ความคิดต่อมานะคนนี้เขาว่าเชื่อใจไม่ได้ผลักดันออกสถานเดียว น่าจะยังไม่เข้านะครับเจ้าหน้าที่น่าจะจับขังแล้วก็น่าจะเอา ส่งกลับไปนะครับไว้ใจเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ตอนนี้มันเป็นเรื่องของเขตดินแดนแล้วนะครับ นะ ไม่สามารถเอาเขาเข้ามาได้นะครับผลักดันไปก่อนนะครับโอ้โห คนนี้เขาบอกว่า ฮุนเซนอ่ะ เห็นแล้วยังมาเอาคนของบ้านคุณกลับไปนะ ไม่มีจะกินแล้วตอนนี้ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เอาผิดนายหน้าข้อหากบฏเอามันให้หนัก น่าจะวิ่งหนีทันนะครับ นายหน้า หัวละห้าพันทุกคนมากี่หัวทุกคนดูสิเกือบครึ่งร้อย หัวละห้าพันสองคนก็หนึ่งหมื่นโอ้โห รับเละเลยทีเนี้ย อือหือ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาว่าเหยียบย่ำแบงค์ย่ำย่ำในหลวงกูหมายความว่าไงกูเจ็บกูไม่ยอมดอก เนี่ย ความคิดต่อมาคนนี้ว่าอย่ารับเลยค่ะสุดท้ายเขาก็ทรยศเหมือนเดิมเหยียบเงินไทย ยัง ฝังใจอยู่เลยถูกต้องครับ นะ มีหลายเหตุการณ์ ที่คนไทยเขาไม่เอาแล้ว เหยียบย่ำ เบื้องบนเบื้องสูงของไทย นะครับหลายๆครั้ง นะ นี่อาจจะเป็นแผนของเขมรมัน ก็ได้นะอย่าให้มันเข้ามาอืมส่งกลับค่ะอยู่ใครอยู่มันให้เขาไปเรียกร้องกับผู้นำเขาเองดีกว่านี่ครับทุกคน นะนี่ก็เป็น คอมเมนต์บางส่วนนะครับของชาวโซเชียลนะครับคือทุกวันนี้ก็ยังแห่กันเข้ามาอยู่นะครับ ก็โดนจับโดนจับโดนจับเรื่อยๆอยู่ทุกวี่ทุกวัน นะครับนี่แหละ เห็นไหม นะ สิ่งที่ไอ้ฮุนเซนบอกว่ามีมาตรการช่วยเหลือ เจ็ดแปด มาตรการ ตอนนี้ ไม่ได้แล้ว นะครับพากันแห่เข้ามากันหมด นะ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็เป็นเป็นคนเขมรหรือเปล่า นะครับที่ เขาได้ออกมาไอ อัดคลิปบอกนะครับไม่กลับหรอกขนาดคนเขมรยังไม่อยากกลับเดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะครับโอเคครับถ้าใครมีความคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปจบด้วยคลิปนี้ครับไปชมดีกว่าครับ
เฮ้ยจะให้ผมกลับไปทำไรนี่ทำงานอยู่ที่ไทยนี่เงินเยอะแยะนี่ แต่ผมกลับไปทำไม มามาก็ไม่มีกินเนาะท่านหุ้นนี่ก็พูดไปทั่วไปเนาะ โอ้ยกลับไปโรคเขมรนั่น
หนูไม่เครียด
เพราะว่า
กูไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าเราข้ามไปฝั่งนู้นเราก็มีงานทำ
อืม
ฝั่งนู้นเขาหางานให้เราทำหมดเรียบร้อยสมมติแต่ค่ะพวกนี้เขาเปิดด่านปุ๊บเขาจะข้ามได้เขาก็ต้องจัดงานให้ทำอยู่แล้วอยู่นี่เราก็ต้องเสียวีซ่า
ครับ
ถ้าจริงๆอ่ะเข้ามาฝั่งไทยเขาต่างชาติเหมือนพวกหนูอ่ะต้องมีวีซ่าเสียรายงานทำงานด้วยเสียทุกอย่างไม่ใช่อยู่ฟรี
อืม
แต่ถ้าหนูทำงานอยู่ฝั่งที่บ้านหนูอ่ะไม่ได้เสียอะไรเลยคือได้เงินทำงานรายงานวันสี่ห้าร้อยก็ได้แบบ เราก็เหลือเรากินเสร็จเราพัดหรือว่าเราใช้จ่ายเสร็จเรียบร้อยเราก็เหลือสองสามร้อยก็โอเคอยู่
พี่จะข้ามไม่ได้ พี่จะข้ามกลับไปไหม
กลับ
แล้วจะข้ามกลับมาอีกไหม
น่าจะไม่มาแล้วเพราะว่าที่นู่นมีงานทำไม่รู้จะกลับมาทำไม อันนี้พูดจริงนะไม่รู้จะกลับมาทำไม
ไม่ได้โกรธใช่ไหม
ไม่ได้โกรธก็เอาพูดจริงคือปกติมาช่วงโควิดหนูก็อยู่ฝั่งนู้น